สวัสดีครับ ก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งทางเพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ก็ หน้าตางวงเงียสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องพัสดุให้ดูนะครับ ในกล่องนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทแค่หนึ่งเหรียญนะครับ ผมซื้อมาในราคาเหรียญละ สองพันสามร้อย บาท ไม่ได้ ไม่ได้เวอร์แน่นอนนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายก็น่าจะเห็นแม่ค้าท่านนี้ลงขายเหรียญเหรียญนี้นะครับ ขายในราคาเหรียญละ สองพันห้าร้อย แต่ว่า เอ่อ ก็พูดคุยต่อรองนะครับ ได้มาในราคา สองพันสามร้อย บาท เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ ก็ทักทายนะครับ ผม เอ่อ รับชมได้ทั้งทาง รับชมได้ทั้งทางเพจนะครับ เพจก็จะเป็นเพจ อ่า ชื่อเพจว่า Saranrom Coin FC ทางช่อง YouTube ก็ อ่า Saranrom Coin Channel นะครับ Saranrom Coin เหมือนกันนะครับ ก็แกะ แกะกันไปด้วยคุยกันไปด้วยนะครับ นี่นะครับ พัสดุเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ วันที่ อ่า วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ ผมนึกออกมีออเดอร์ผมก็มาทำคลิปรับซื้อนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครส่งมาขายนะครับ ผมก็เลยตั้งใจที่จะซื้อเพื่อมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมได้เป็นข้อมูล แล้วก็ได้เป็นตัวอย่างนำเอาตัวอย่างของผมไปค้นหาเพื่อที่จะเก็บสะสมหรือว่าจะส่งมาขายก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่า แต่ว่ามีความพิเศษนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ถ้าเป็นแบบปกติธรรมดานะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ไม่เกินสิบบาท สภาพผ่านการใช้งานไม่เกินสิบบาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสังเกตแล้วก็เจอแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ย เดี๋ยวไม่เชื่อผมนะครับเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นมุก เป็นมุกของแม่ค้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ เหรียญฮามากนะครับ เหรียญฮามากคืออะไรนะครับ ก็เหรียญในกลุ่มนี้เขาจะเรียกว่าเหรียญตลกนะครับ <laughs> เหรียญนี้น่าจะตลกเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยมี มีแม่ค้าบอกว่าฮามากนะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับ แม่ค้าเขาลงขายในราคา สองพันห้าร้อย บาท แต่ว่าก็พูดคุยต่อรองนะครับ ผมได้มาในราคา สองพันสามร้อย นี่นะครับ มี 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 มีราคาติดมาด้วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเพจผมช่องผมมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ผมมาพูดมานำเสนอก็คือเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเหรียญแบบนี้ นี่นะครับ หลายๆท่านก็ดูออกนะครับ คนที่มีประสบการณ์หรือว่า พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนักสะสมนะครับ เหรียญแบบนี้รู้กันอยู่ว่ามีราคานะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะหลักร้อยหลักพันนะครับ แต่ว่าเหมือนมันเป็นกระแสแต่ละช่วงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเหรียญแบบไหนที่มีของออกมาให้เห็นกันน้อย ก็สามารถอัพราคาได้นะครับ เหรียญนี้ก็คือผมอะ ตั้งใจซื้อมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ ผมผมผมยังไม่มีเหรียญ ตราแผ่นดิน แบบปั๊มเคลื่อนแบบนี้ ผมมีผมมีหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับเนี่ยที่ผมเคยทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมเคยมีหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับเอาวางไว้ก่อน ผมมีหนึ่งบาทรวงข้าวเอ้ยขออภัยครับ ห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือผมก็ยังไม่มีนะครับ ผมอ่ะจะเป็นสองส่วน คือเป็นพ่อค้าด้วยแล้วก็เป็นนักสะสมด้วยนะครับ เหมือนเหรียญในกลุ่มเนี้ยผมก็จะชอบนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีส่งรูปมาให้ผมดู แล้วผมเสนอราคาที่ผมพอที่จะซื้อได้นะครับ เพื่อนๆพอใจที่จะขาย เอฟ ซี อยากจะขายให้ ผมก็ซื้อนะครับ ราคามันไม่ตายตัวนะครับ เหรียญในกลุ่มนี้ราคาไม่ตายตัว ราคาอยู่ที่ความพอใจกันมากกว่า นะครับ อันนี้ก็คือก็ถือว่า ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ก็คือผมอยากได้มาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ อย่างที่ ผมเคยพูดไว้นะครับ เหรียญแรกมักจะแพงเสมอนะครับ เหรียญนี้ สองพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าคือเหมือนกับ เราได้มาแล้วนะครับ เหรียญที่สองอาจจะ ความอยากมันอาจจะลดลงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เหมือนกับ ของที่เรายังไม่มีอ่ะ เหมือนเหรียญเนี่ยนะครับ ความอยากของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากได้นะครับ สู้ราคา แต่พอเรามีเหรียญนี้แล้ว เพื่อนๆมีอยากจะอยากจะเสนอมาขายนะครับ ความอยากได้ก็ยังมีอยู่ แต่ก็คืออาจจะลดลงลงมาเหลือสัก แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคารับซื้อก็คือราคาที่ผมซื้อไหวนะครับ ก็ลองเสนอราคาลองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสนอราคา ลองส่งรูปมาดู เดี๋ยวผมเสนอราคาให้นะครับ ก็ ก็รู้สึกว่าพูดเยอะนะครับ <laughs> แต่ก็คือคือพูดเรื่องจริงนะครับนี่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ เหรียญแบบนี้เหรียญรุ่นนี้ หรือว่าหลายๆรุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือ มีปลอมแปลงมีดัดแปลงออกมาเยอะ มีบางท่านสอบถามผมว่า มีดัดแปลงมีเหรียญปลอมด้วยเหรอนะครับถามผมว่าเหรียญห้าบาทปีสี่สิบมีปลอมด้วยเหรอนะครับ ท่านยังไม่รู้อะไรนะครับถ้าท่านถามแบบนี้ ปลอมกันเยอะมากสำหรับเหรียญห้าบาทปีสี่สิบแล้วเหรียญในกลุ่มเนี้ยนะครับเหรียญอะไรก็แล้วแต่สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่า เริ่มมีกระแสเริ่มมีราคานะครับ จะเกิดการปลอมแปลงนะครับยกตัวอย่างพระเครื่องง่ายๆเลยนะครับปลอมกันเยอะมากเหรียญก็มีการปลอมแปลงดัดแปลงนะครับก็คือการตรวจสอบ ก็จะต้องมีประสบการณ์หรือว่าต้องมีความรู้พื้นฐานสักเล็กน้อยนะครับกับการตรวจสอบเหรียญท่านจะได้แบบไม่โดนโกงนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ ผมมารับซื้อโอกาสโดนหลอกเยอะนะครับซึ่งผมก็ไม่มีวิธีป้องกันของผมถ้าผมไม่แน่ใจผมก็ไม่ซื้อนะครับ <laughs> อันนี้คือคือเราก็ต้องเซฟตัวเองนะครับโอกาสที่จะโดนหลอกสูงนะครับ คนรับซื้อเหรียญเราก็ไม่ชัวร์เราก็ไม่รับนะครับนี่นะครับก็เหรียญนี้โอเคนะครับเป็นตัวอย่างที่นำมาให้ดูกันนะครับผมรับซื้อนะครับเหรียญแบบนี้ก็ยังมีราคารับซื้ออยู่นะครับเริ่มต้นที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญเนี้ยเหรียญแรกอ่ะแพงเพราะว่าซื้อมาเป็นตัวอย่างนะครับเหรียญนี้โดนไป สองพันสามร้อย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับความอยากมันลดลงนะครับก็ซื้อราคาเดิมนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับใครมีก็ลองส่งรูปมาดูนะครับแบบนี้นะครับ ก็ พอเข้าใจนะครับพอเข้าใจใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าเพิ่งมาศึกษา แนะนำนะครับให้เริ่มศึกษาเรื่อยๆนะครับดูคลิปให้เข้าใจสักคลิปหนึ่งก่อนนะครับพอเราเข้าใจ เหรียญสักรายการหนึ่งนะครับเราค่อยไปเรียนรู้คลิปอื่นๆนะครับแบบนี้มันจะดีกว่าไม่ใช่ว่าดูอัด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 มาวันหนึ่งสิบคลิป แต่ว่าไม่เข้าใจเลยสักคลิปนะครับอันนั้นก็คือมันค่อนข้างจะเสียเวลาไม่ได้ประโยชน์นะครับก็คือลองดูคลิปให้เข้าใจให้เข้าใจสักสักคลิปหนึ่งก่อนนะครับเราก็จะจำจำได้ว่าอ๋อคลิปนี้พูดถึงเหรียญอะไรจุดเด่นแบบที่ขายได้คืออะไรดูปีพศหรือว่าดูความผิดพลาดนะครับคือเราจับประเด็นให้ได้นะครับแล้วมันก็จะเป็นความรู้ที่ติดตัวเราไปตลอดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ต้องโอนเงินนะครับเพราะว่า โอนไปแล้วนะครับเหรียญนี้โอเคนะครับเหรียญค่อนข้างสวยนะครับก็ ก็ก็อยากได้นะครับก็ก็ก็ดีใจนะครับที่ที่ได้มานะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ